สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็พบกันอีกกับเด็กชายเจมส์นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกระบองเพชรกันนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งหัดเลี้ยงเหมือนกัน ก็ช่วงคลิปวิดีโอที่แล้วก็เพิ่งไป ถ่ายกุ้งนะครับ แต่นี้เราจะไปดูกระบองเพชรกัน ซึ่งผมก็ออกจำหน่ายไปมั่งแล้ว ผมมีไม่ค่อยเยอะครับ มีไม่ค่อยกี่สายพันธุ์ นี่ดูก่อนได้ อันนี้ลมยังไม่ได้ทายเห็นต้นมันเลยลมนะครับ นี่ครับ มีไม่กี่สายพันธุ์นะครับ แต่ก็โอเคอยู่ครับ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายโตไวครับ แค่โดนแดด นี่ครับ สวยเหมือนกันครับ ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันก็แล้วก็เอามาขยายพันธุ์เอา อันนี้ก็เลี้ยงหลายปีอยู่ครับ กว่าจะได้ครับ นี่ ก็โอเคหน่อย นี่ครับ ออกจำหน่ายไปมั่งแล้ว แต่ก็ไม่มาก เด็กก็มาซื้อกันนะครับ ใช่ โอเคครับ วันนี้เราก็ขอให้ดูเป็นเพียงแค่นี้นะครับ ซึ่ง ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ